มันต้องอย่างนั้นเลยหรือเปล่า ผมยังไม่กล้ายืนยัน เพราะข้อมูลการศึกษามันยังไม่ได้ strong มากนะครับ แต่ก็จะเอาเท่าที่เรามีข้อมูลมาให้ฟัง เรื่องแรกคือปลาทะเล นะครับ ก็มีการศึกษาที่เป็นแบบ cohort นะในต่างประเทศ ประชากรเป็นพันนะฮะอายุสูงอายุติดตามไป 7 ปี ก็พบว่าประมาณ 10% ก็มีdementia เกิดขึ้น และส่วนใหญ่ก็เป็นประเภท Alzheimer disease เมื่อควบคุมปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ แล้ว เขาพบว่าข้อมูลว่าการกินปลาหรือว่าการกินซีฟู้ด ตั้งแต่1ครั้งต่อสัปดาห์ขึ้นไป จะมีโอกาสที่จะเป็นสมองเสื่อม และโรคอัลไซเมอร์น้อยลง นะครับ มีความเสี่ยงน้อยลง นับแต่นี้เดินออกนอกอย.ไปก็เริ่มต้นกินปลาทะเลกันได้ ปลาทะเลฮะ โดยปกติก็ปลาทะเลน้ำลึกก็จะมีโอเมก้า 3 มาก ครับ ปลาทูก็ดีกว่า ไม่กินครับ บ้านเราก็ปลาทูนั่นแหละครับ หรือกินแซลมอนทุกวันอาจจะเสี่ยงกับ ความจนมากกว่านะสมองเสื่อม ประเด็นที่สองก็คือเรื่องผักผลไม้ นะครับ ก็ encourage ให้กินผักและผลไม้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ cross sectional study นะครับ หรือว่าเป็นแบบ observational study เนี่ย ก็พบว่าผักผลไม้นั้นมีประโยชน์ ในแง่ของการ ช่วยลดความเสี่ยงของสมองเสื่อม study อันนี้เป็นเรื่อง cohort นะฮะก็พบว่าการดื่มน้ำผลไม้ เมื่อติดตามนานประมาณ 7-9 ปีเนี่ย ก็พบว่าอุบัติการณ์ของสมองเสื่อมในกลุ่มที่กินผักผลไม้เยอะเนี่ยก็จะน้อยกว่า เพราะนั้นก็เชียร์ให้กิน ในที่นี้ผมเรียนนิดนึงว่าการกินน้ำผลไม้นั้นดีจริงฮะ แต่น้ำผลไม้ที่ท่านทั้งหลายหลายบางท่านกินอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ช่วยมาก เพราะมัน วิตามินเกลือแร่ต่างๆ มันอาจจะหายไปเยอะแล้วนะที่น้ำผลไม้กล่องๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ งั้นถ้ากินก็กินสดๆ ถ้ากินผลไม้หรือกินผักได้เลยก็ดีนะไม่จำเป็นต้องไปกินน้ำมันหรอก กินได้ทั้งหมดก็จะได้อย่างอื่นด้วยได้ไฟเบอร์ได้อะไรด้วย นะเพราะนั้นก็เชียร์ให้กินผักผลไม้ หนึ่งกินปลาโดยเฉพาะปลาทะเลนะฮะ สองผักผลไม้ สามไขมัน ไม่ใช่เชียร์ให้กินอันนี้เชียร์ให้เลี่ยง นะฮะ ไขมันเนี่ยเชียร์ให้เลี่ยง นะครับ โดยเฉพาะไขมันประเภท อิ่มตัว ก็ควรจะหลีกเลี่ยง ครับ ทราบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะไขมัน ทีนี้คำถามที่คนชอบถามคนเราเนี่ยชอบทางลัด เมื่อกี้ที่ผ่านมาไม่ใช่ทางลัดใช่ไหมเป็นทางปกติแต่เราชอบทางด่วน เราชอบทางลัดคำถามว่าเอ๊ะมียาวิตามินอะไรช่วยไหม ก็พบว่างี้ฮะอาหารข้อมูลของวิตามินเนี่ยค่อนข้าง controversy ค่อนข้างขัดแย้ง ก็คืออาหารที่มีวิตามินซีและวิตามินอีสูงมีข้อมูลว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้ แล้วก็การ supplement วิตามินซีและวิตามินอีขนาดสูงอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับเป็นข้อมูลอันนี้อันบนนี่คืออาหาร อันล่างนี่เป็นยาเม็ด นะครับ
อาจารย์คะขนาดสูงแค่ไหนคะ
สูงนี่ก็คืออย่างวิตามินซีก็1,000 มิลลิกรัม วิตามินอีก็1,000เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มีการศึกษา RCT อันหนึ่งนะฮะที่ผมพูดถึงตอนเมื่อกี้เนี่ยว่าการกินวิตามิน E วันละ 2,000 unit ในคนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะฮะ เขาพบว่าอาจจะช่วยชะลอ progression ของโรคได้นะครับ paper นี้ก็มีคนอ้างถึงเยอะ แต่ข้อมูลที่ขัดแย้งก็มี เช่นว่าการที่ พบว่ามันไม่ช่วยวิตามินซีหรือวิตามิน E เนี่ยอาจจะไม่ช่วยเรื่องความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็มี paper ที่ผมพูดถึงเนี่ย meta analysis ที่พบว่าการกินวิตามิน E ในขนาด ที่สูงกว่าวันละ 150 unit อาจจะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้น paper นั้น ก็ทำให้คนชะงักเหมือนกันเวลาเราจะสั่งวิตามิน E กิน สั่งให้คนไข้หรือสั่งกินเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นโดยปกติก็แนะนำว่าอย่างนี้ ถ้าดูตามนี้เนี่ยก็คือวิตามิน E อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรชัดเจนมากนัก แล้วก็ถ้าท่านทั้งหลายถ้าจะกิน ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ยอย่ากินเกิน150 unit ต่อวัน นะฮะ ส่วนวิตามินซีผมไม่กล้ายืนยันว่า มันจะช่วยเรื่องโรคอัลไซเมอร์หรือไม่ มีคนสนใจเรื่อง B12 กับโฟเลต นะครับ ก็ ข้อมูลก็คือว่า ในคนที่ขาดวิตามินเนี่ยวิตามินเหล่านี้อาจจะช่วย แต่ว่าในคนที่ไม่ได้ขาดเนี่ย ยังไม่ชัดเจนว่ามันช่วยหรือไม่เพราะนั้นการกินวิตามิน B1 6 12 ถามว่าป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ยืนยันว่าป้องกันได้ นะครับ ข้อมูลเรื่องโฟเลตก็ดูเหมือนจะดีกว่า B12 นะฮะแล้วบ้านเราเนี่ยจริงๆคนที่ขาดวิตามิน B12 มีไม่เยอะหรอก นะครับเพราะนั้นก็ถ้าถามว่ากินโฟเลต เสียหายอะไรไหม คงไม่เสียหายอันตรายก็คงไม่มี จะมีประโยชน์หรือไม่ก็คงต้องรอเวลาต่อไปแล้วมั้งครับ อีกงานหนึ่งที่คนตอนหลังเนี่ยมาแรง ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินไหมฮะ อาหารเมดิเตอร์เรเนียน เคยได้ยินไหมฮะ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนในลักษณะเด่นก็คืองี้ฮะ ก็คือ กินพวก คาร์โบไฮเดรต เยอะนะโดยเฉพาะที่มาจากขนมปังทั้งหลายเนี่ยนะครับกินผักเยอะ กินถั่วเยอะกินผลไม้เยอะน้ำมันที่ใช้เป็น olive oil น้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็กินชีสกับโยเกิร์ตเยอะ เพราะนั้นฐานล่างของ พีระมิดนี้เนี่ยก็จะกินเยอะกินเป็นประจำ กินปลาบ้าง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ กินเนื้อสัตว์น้อยกินไข่น้อยของหวานน้อย red meat น้อย น้อยสุดเลย ถ้าดูงี้อาหารเหล่านี้น่าดูดีใช่ไหมอาหารสุขภาพใช่ไหมครับ แต่พวกเราคงไม่ค่อยได้ทำ นะน้ำมันมะกอกนี่เราก็คงไม่ค่อยได้ใช้ปัจจุบันน้ำมันมะกอกก็ราคาแพงกว่าน้ำมันปกติประมาณ3 เท่า เพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่มีข้อมูลเยอะทีเดียวน่าสนใจด้วยว่า Mediterranean Diet เนี่ย มีแนวโน้มที่จะป้องกันแล้วก็ ชะลอความเสื่อมของสมองได้ อันนี้ก็เป็น paper ที่เอามาจาก Archive Neurology ปี 2009 นะฮะ เขาบอกว่าเมื่อติดตามคนกลุ่มหนึ่งไปมีคนกลุ่มใหญ่เนี่ยแล้วแบ่งคนเป็น3กลุ่มคือกลุ่มที่ กินอาหารเมดิเตอร์เรเนียนสม่ำเสมอ กินปานกลางแล้วก็กินน้อยเนี่ยเขาพบว่ากลุ่มที่กินสม่ำเสมอเนี่ย จะมีความเสี่ยงของสมองเสื่อมน้อยกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่กินปานกลางแล้วก็กินกลุ่มที่ไม่ค่อยได้กินนะครับ งั้นตอนหลังในข้อมูลของ Mediterranean Diet เนี่ยค่อนข้าง strong ในแง่ของการ